สวัสดีครับทุกคน สวัสดีคนดูย้อนหลังนะครับ ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ มารอบนี้อัพเวลละ นะครับ ไป เหมือนเดิมนะ ให้น้ำปลูกผัก เลี้ยงหมูเลี้ยง ให้อาหารหมูนะครับ ตอนนี้เราเวล11แล้วนะ เดี๋ยวลองดูว่าเราจะได้อะไรเพิ่มบ้าง เราจะปลดล็อกซื้อพื้นที่ได้เพิ่มหรือเปล่าเราดูนะ นี่ไงซื้อพื้นที่14เป็น16นะครับ โอเค แล้วเราก็วิธีซื้อก็ ลากออกมาแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ซื้อให้อัตโนมัตินะครับ แต่เราไม่มี อ๋อ แล้วก็เวลาอัพเวลนะครับ เราจะมีสายฟ้าได้ด้านบนเห็นไหม โอเคครับ สายฟ้ามาพลังงานเรามาทำอันนี้ได้นะครับ แต่ตอนนี้ ของเราเต็ม เคลียร์ของกันครับ ได้อะไรมาบ้างเมื่อกี้ ปุ๋ยก็เหมือนเดิมครับ ใช้ ใส่ รดน้ำใช้ปุ๋ย เร่งเวลานะครับ ปกติ ต้อง 20 นาทีนะครับ แต่ใช้ปุ๋ยแบบเกี่ยวได้เลยนะ ไม่เข้าใจตรงไหนถามได้ตลอดนะครับ เกมไวครับ เหมือนเดิมครับ สักพักพอหมูแยกออกมาก็รวมร่างกลับไปเหมือนเดิมครับ ผสมหมูนั่นเอง ครับ แล้วก็ส่งเคสเหมือนเดิม ไม่มีอะไรมากครับ <laughs> ไม่ใช่อะไรไม่ค่อยมีอะไรให้ทำด้วยนะครับ แนะนำให้ ใส่ปุ๋ยเป็นข้าวโพดนะครับ จะคุ้มที่สุด นี่ครับวิธีอัพเลเวลเร็วๆนะ <laughs> ผมยังไม่ได้ใช้เพชรสักเม็ดเลยนะ ตั้งแต่สมัคร ID นี้มานะครับ ก็คือรอเวลานั่นเองนะ ก็ประมาณนี้แหละครับ รดน้ำใส่ปุ๋ย รดน้ำใส่ปุ๋ย เดิมๆครับ สายฟ้าด้านบนก็มีผลนะ ไม่ใช่อะไรรีบทำจะได้เคลียร์คอกด้วยนะครับ ช่องจะได้โล่งๆ โอเคครับ เหมือนเดิมแนะนำอย่าเพิ่งใช้อันนี้หมดนะครับ อย่าเพิ่งใช้ให้พืชให้อะไรหมดนะ เพราะเดี๋ยวมันจะ ไม่มีปลูกต่อแล้วก็ต้องเสียเพชรฟรีๆนะครับ ช่องเต็มอีกแล้ว นี่นะครับ วิธีอัพเลเวล เดี๋ยวนะ ไม่ใช่อะไรนะ เคลียร์คอกนะครับ ใช้ไอเทมให้หมดไปนะครับ ช่องว่างมีจำกัด ใช้กับตัวนี้ยังไงก็คุ้มนะ cooldown นานสุดละ โอเค พอมันแยกออกมาแบบนี้เราต้องใช้เยอะ เอ้า เกือบครับ เราเกือบใช้หมดแล้วเห็นไหม เหลือข้าวโพด2อันนะครับ ก็เหมือนเดิมครับ ปลูกรอเวลาไปนะครับ ถ้าเราไม่มีปุ๋ยก็นานหน่อยนะ โอเคครับ ประมาณนี้ ไม่น่ามีอะไร ก็บุกค้าค้านไปครับ เกษตรกรเชิงผสมครับ อย่าเชิงเดียวนะ <laughs> โอเค ก็ไปเรื่อยครับ ประมาณนี้ครับ คลิปนี้มีอะไรผิดพลาดประการใดขออภัยนะครับ จะถามได้ตลอดเวล 11 แล้ว ช่องเพิ่มนะครับ ร้านค้าอะไรเพิ่มไหม หมูเพิ่มไหม ไม่เพิ่มนะครับ เก้าอี้เพิ่ม โอเค ประมาณนี้นะครับ 690 เพชร